สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีติดตั้ง Extension ในโหมดนักพัฒนา Developer Mode เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome คลิกที่ไอคอนจุดสามจุด ไปที่ส่วนขยายจัดการส่วนขยาย ที่หน้า ส่วนขยาย ให้มองหาสวิตช์โหมดนักพัฒนา Developer Mode แล้วคลิกเพื่อเปิดใช้งาน โดยปกติจะอยู่มุมบนขวา แตกไฟล์ ทำการแตกไฟล์ zip ที่คุณดาวน์โหลดมาจะได้เป็นโฟลเดอร์ของ Extension ลากและวางกลับไปที่หน้า Chrome Extensions แล้วลากโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์ไว้นั้น มาวางลงในหน้านี้ได้เลย หรือใช้วิธีโหลดส่วนขยายที่คลายการแพ็ค คลิกที่ปุ่ม โหลดส่วนขยายที่คลายการแพ็ค Load Unpacked ที่ปรากฏขึ้นมาหลังจากเปิด Developer Mode จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ของ Extension ที่คุณแตกไฟล์ไว้ คลิกที่ไอคอนรูปจิ๊กซอว์ส่วนขยาย เพื่อปักหมุด pin ให้แสดงตลอดเวลา ตั้งค่าบอท ใส่อีเมลที่ลงทะเบียนไว้เพื่อเริ่มต้นใช้งานระบบ ก่อนถึงเวลาขายให้เปิดเว็บไซต์ Pop Mart และเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณค้างไว้ นี่คือตัวอย่างหน้าทดสอบของเราที่ทำขึ้นมาสำหรับทดสอบเท่านั้น การตั้งค่าโปรแกรม หนึ่ง. เลือกสาขา สอง. เลือกวันที่ สาม. เลือกเวลา กดเริ่มต้นแนะนำกดก่อน สิบถึงสิบห้า วินาทีก่อนเริ่มลงทะเบียน สิ้นสุดการทดสอบเราใช้เวลาทั้งหมดใน หนึ่งจุดห้า วินาทีเท่านั้น หากเวลาจริงต้องเปิดหน้าเว็บไซต์ของ Pop Mart เท่านั้น หมายเหตุหากเจอแค่กระเป๋าผ้าม่านกระมังชามคุณช่วยกดให้หน่อยแล้วระบบจะทำงานต่อให้อัตโนมัติ ข้อควรจำ การใช้งานจริงมีความซับซ้อนและแตกต่างกันไปในแต่ละบอท ควรศึกษาคู่มือหรือวิดีโอสอนของบอทตัวนั้นๆ โดยเฉพาะเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องที่สุด